เหรียญท้าวมหาพรหมหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้าเนื้อทองแดงผิวไฟปี 2517 หลวงปู่คร่ำ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ และเกจิอาจารย์ดังในยุคนั้นร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง พระพรหมหลวงปู่คร่ำ วัดวังหว้า ปี 2517 เนื้อทองแดงตอกโค้ต หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง โดยหลวงปู่คร่ำได้นำชนวน มวลสารวิเศษที่หลวงปู่ได้เก็บสะสมมาหลอมรวมเพื่อสร้างเหรียญพระพรหม พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม หลวงปู่คร่ำได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงปู่คร่ำปลุกเสกไว้ เหรียญเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนโมโบราณ เงินเหรียญเก่าทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่า ทองคำเก่าสร้อยคอเข็มขัดแหวน กำไลเครื่องทอง และอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญท้าวมหาพรหม โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีด โดยนำไปให้หลวงปู่คร่ำและเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น ผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญท้าวมหาพรหม ครั้งที่ 1 หลวงปู่คร่ำปลุกเสกเดี่ยว1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 รายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสกณวัดวังหว้า หลวงปู่ทิมอิทริโก วัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี หลวงพ่อหอม วัดซากหมาก หลวงพ่อเย็น วัดบ้านแลง หลวงพ่อลัด วัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมอิปริโก รับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่คร่ำเป็นสหธรรมิก และศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมาย หลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปจะรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกเมื่อครั้งที่หลวงปู่คร่ำจะสร้างเหรียญท้าวมหาพรหมทิ้งไว้เป็นสมบัติโลก สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถา เร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดังยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัวยกฐานะที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้า ในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้ง 8 ทิศ ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่นคงเหลือกิน เหลือเก็บเหลือใช้ คาถาบูชาพระพรหม โอมปรเมสนมัสการัมองการนิสวะ รังพรหมเรสยม ภูปัสสววิษณุ วยทานโมโทติลูกปัมทรมายิกยานัง ยะวยลาคมุลัม สทา นันตระวิมุสตินานามัตเต นามัตเตน จะอาการัง ตโถวา จะเออาซาตรยัตตมัน ตรามา กัตธนารัมลา จะสารวะปฏิตัมสัมโพภกลโล ทิวทิยมมตัมยะ แบบย่อ โอม อหัมปอนปนิตมาอัสมิ ผู้ใดสักการะ และบูชาพระพรหมจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลาย การบูชาพระพรหมนั้นจะให้ผลคือ เป็นที่เมตตาเป็นที่รักใคร่นิยม ชมชอบของคนทั่วไป ใครเห็นใครรักไม่รู้เลือนหาย ไปแห่งหนใดมีแต่มิตร ไม่มีศัตรู